เสร็จสักทีนะคะสำหรับ Ranger เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ คันนี้ค่ะที่งบแต่ง เจ็ดหมื่น บาทเอง มาค่ะในเมื่อลูกค้าบอกว่าชอบสีแดงมากใช่ไหมคะจัดให้เลยค่ะกับชิ้นงานแรกนะคะเป็นตัวกระจังหน้าค่ะเป็น FORD ที่กวางตัดขอบด้วยสีแดงและก็มีอักษรสีดำนะคะซึ่งมันจะดูโดดเด่นนะคะและตรงนี้นะคะจะเป็นไฟสามจุดค่ะคือถ้ามองมาก็รู้เลยว่าเป็น Ford Ranger แน่นอนนะคะจะเป็นไฟสีส้มนะคะลูกค้าแล้วก็ต่อมาด้วยที่ครอบไฟหน้าค่ะก็จะตัดด้วยตัว Ranger สีแดงนิดหน่อยตรงนี้นะคะค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นคิ้วล้อหกนิ้วค่ะที่เราจัดให้ลูกค้าเพื่อให้พอดีซุ้มกับล้อนะคะตัวนี้จะเป็นล้อแม็กนะคะเป็นขอบยี่สิบเป็นงานของ Hamer นะคะที่กวางจัดเป็นล้อสีแดงให้อีกตัวค่ะและยางตัวนี้นะคะจะรัดด้วยสองเจ็ดห้า ห้าห้าค่ะลูกค้า มาค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของลูกค้านะคะว่ารู้สึกยังไงกับรถคันนี้บ้างนะคะ กัจนาคะบอกเสือติงรถนางเนียงสบอนเต
สมามครับ
พึงพอใจเตดิ
ก็พอใจครับ
พอใจก็เออก็จากลานางแบบว่าเมียนความรู้สึกนานางเนียงอีเมียต่อการบริการบางเสือโอเคเห
อ๋อ ก็ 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 ก็ดีอะครับ ก็ไอ้
ก็ดี
ที่ได้มาซื้อรถที่นี้ก็เต็มใจที่จะมาซื้อ
เออไม่ได้ตินสดเลยเนาะ
แบบ มาทิ้งสดเลย
ตินสดจ้า